Seven. Yo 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 สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยนะครับ Ben Bizzy เทเบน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  Trap Star จาก <coughs> Digital Love Baby อีกครั้งนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอยู่กันนะที่ไหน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  เรากลับกันมาอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมรู้แหละว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านโคโนฮะจริงๆแต่เราก็ต้องพูดอะไรบางอย่างให้มันเชื่อมกับเกมที่แบบนึกออกว่าที่เราเล่นนิดนึงโอเคป่ะทุกคนเออวันนี้เรากลับกันมาอยู่กับเกมนี้นะครับกับเกมที่ชื่อว่า Naruto to Boruto Shinobi Striker Naruto to Boruto Shinobi Striker แน่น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 สองดอกนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเส้นทางดำเนินกันมาไกลเลยนะครับเกมนี้จนวันนี้เข้าสู่ตอนที่สอง <laughs> ตอนนี้ตอนที่สองนะครับผมก็หลังจากตอนแรกที่ผมเล่นมั่วมากนะครับผมแทบแทบไม่รู้ความอะไรเลย ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมก็ไม่รู้ความเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะเข้าเกมนะขอเมาเรื่องนึงก่อนขอเมาเรื่องนึงคือแบบว่ามีสตรีมเมอร์หลายท่านนะครับผมที่แบบว่าเป็น professional อยู่แล้วก็ให้เข้ามาให้คำปรึกษากับผมอะไรแบบนี้ครับแบบว่าให้ทิปอะไรแบบนี้เอาจริงในพูดถึงเรื่องการสตรีมมิ่งเกมอะไรพวกนี้ผมไม่มีความรู้เลยเนาะมีความรู้เรื่องทำเพลงอย่างเดียวเออแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับเออเข้ามาแบบว่ามาแนะนำผมว่าแบบเอ้ย setting มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าเอ้ยเทพเบนครับทำไมตรงเว็บแคมของเทพเบนไม่ค่อยชัดเลยฮะแบบว่าเทพเบนเซตอะไรผิดพลาดหรือเปล่าลืมเซตอะไรแบบนี้ไปหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมจะขอประกาศตรงนี้นะครับว่า <laughs> มันชัดได้แค่นี้แหละครับเพราะผมใช้กล้องของเว็บแคมโน้ตบุ๊กผมอะครับผม <laughs> ทุนน้อยครับทุนน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผมผมพยายามปรับให้มันชัดเลยทุกคนแต่มันชัดได้แค่นี้เอาเป็นว่าวันหนึ่งที่เราพังงาดวันหนึ่งที่เราพังงาดอยู่บนฟ้านะครับผม วันนั้นครับ ผมจะจัดกล้อง สี่ เค แล้วทุกคนจะได้เห็นใบหน้าอันอัปลักษณ์ของผมในความชัด สี่ เค นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เอาแบบ สี่ร้อยแปดสิบ พี ไปก่อนนะ <laughs> โอ้ยไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปเลยดีกว่านะครับกับเกม Naruto to Boruto Shinobi Striker Let's go โอ้โหเขินเลยต้องมานั่ง continue ต่ออีกเล่นซะใหญ่เลยเมื่อกี้นึกว่ามันจะเข้าเกมเลยไงต้องมานั่งโหลดก่อนอีกทำไมมันโหลดเยอะจังเลยอะมันโหลดเยอะไปปะเชี่ยมันโหลดไม่เสร็จอีกเหรอวะทำไมอะทำไมยังโหลดไม่เสร็จอีกอะเฮ้ยต้องออกแล้วเข้าใหม่เฮ้ยเน็ตมันไม่ต่อเฉยเลยทุกคนแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้เราเข้าเกมกันได้แล้วนะครับผมแบบว่ารอแบบโคตรนานเลยนะอาจจะเป็นปัญหาที่เครื่องเพลย์ของผมเองก็ได้นะครับผมหลังจากที่ผมเลิกเล่นรอบที่แล้วไปผมก็แบบว่าแอบ survey เล็กๆน้อยๆนะครับผมดูว่าแบบมันมีอะไรทำเพิ่มหรือเปล่าก็เลยแบบว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมุมกล้องผิดมุมกล้องผิดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ต้องการให้คนเห็นอะไรแปลกๆกันนะเมื่อกี้อีกทีนะไม่อีกทีโอ้โอ้ big things big things เหมือนตัวจริงมากจุดนี้เหมือนตัวจริงมาก คือต้องบอกกันนะครับ ตอนนี้เกมมันเหมือนให้ผมเลือกอาจารย์นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอาจารย์ส่วนตัวที่มีไว้มีไว้ใช้สอนวิชาเรา ซึ่งตามจริงผมก็เลือกมั่วๆไปแล้วหลายรอบนึง แต่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาเลือกให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ตอนแรกอะเนี่ยคนแรกที่ผมเลือกไปคือคาคาชิร่างสองสองเนตรวงแหวนนะครับ แต่ว่าจะให้ทุกคนดูว่ามันมีแบบอาจารย์ที่ให้เลือกเยอะมากเลยนะ ก็มีนารูโตะอุซึมาคิซาสึเกะอุจิวะอะไรแบบนี้มีแบบมียามาโตะด้วย แต่ว่าก็มีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ unlock นะ ผมไม่รู้จะ unlock ยังไง ต้องเติมเงินหรือเปล่า ถ้าเติมเงินก็แค่บอกมา โอ้มีซึนาเดะด้วยเหรอ มีจิรายะด้วย โอโรจิมารุอู้มีมาดาระด้วย โอ้มีซารุโทบิโอ โอ้เนี่ยผมอยากให้ตัวนี้เป็นมากเลยนะ แต่ผมตั้งใจว่าจะเล่นสาย range นะครับผมก็คือสายคาถาระยะไกลนะ ผมก็คิดว่าต้องหาอาจารย์ที่แบบว่าจะสามารถ support ผมในด้านคาถาระยะไกลหรือเปล่า เพราะว่าต้องบอกกันว่านะครับระบบของเกมนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คือเราจะเรียนวิชาจากอาจารย์อาจารย์ที่เราเลือกหนึ่งคนเรียนแบบพอสุดทางปุ๊บเราก็จะได้แบบว่าท่าไม้ตายของเขามาเป็นท่าของเราใช่ไหมประมาณนั้นใช่ปะเดี๋ยวผมว่าผมจะเรียนกับโอโรจิมารุก็แล้วกันนะครับผมชอบคาถางูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาเราสมัครเป็นลูกศิษย์โอโรจิมารุเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจแรกกันเลยดีกว่ามาครับผมมาคุยกับคาคาชินะไปเข้า arena กัน solo mission นะครับผมเราจะมาทำภารกิจ Samurai Rescue Training นะครับผมก็คือภารกิจเขาเรียกว่าแปลไทยก็คือภารกิจช่วยเหลือซามูไรนะครับผม The Samurai is back to normal Mission complete ครับเรียบร้อยแล้วครับผมภารกิจแรกนะครับที่เรารับมา อืมระดับ S เลยอะเล่นมั่วมากระดับ S เฉยเลย ผมว่าเราไปซื้อคาถาเพิ่มดีไหมไปแบบว่าเปลี่ยนคาถาหน่อยไหมผมว่าคาถานี้ไม่ค่อย work เลยผมอยากเสกงูได้อะ อ้าวมาอีกแล้วโคโนฮามารุนะครับมาชม
Good work! It looks like you completed all the missions prepared.
เราบอกว่า เยี่ยมยอดมากเลยดูเหมือนว่าตอนนี้นายจะสามารถเสร็จภารกิจเบื้องต้นหมดแล้วมาถึงเวลา
Now, prepare for the final explanation before you enter the tournament.
ที่นายต้องเตรียมตัวถึงขั้นสุดท้ายของทัวร์นา เมนต์ก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์แล้ว
All right.
แหละอ๋อบอกให้เราไปหาเราบอกให้เราไปที่
He'll tell from here on.
ห้องทำงานโคโคโฮคาเงะนะครับเขาบอกท่านโฮคาเงะจะอธิบายทุกอย่างที่นายต้องการจะรู้ให้เองเอ้ยนี่ไงนารูโตะแต่ผมอยากผมอยากเปลี่ยนคาถาก่อนไปเจอนารูโตะนะผมอยากเสกงูได้นะครับเกมมันเคยสอนผมว่าเราต้องมาหาเทนเทนนะครับถ้าเราอยากได้อะไรแต่ผมไม่รู้ว่าเทนเทนขายคาถานินจาหรือเปล่าอะดิอ๋อนี่ไงมี
Now go on and hurry to the Hokage's estate.
Ninjutsu Manual อ๋อนี่ไงครับไว้เรียนคาถานินจาโอ้ยนี่ไง Summoning Great Snake คือสามารถเสกงูได้ ผมมีเงินอยู่แค่หมื่นสองอะผมมาซื้อดีปะมีท่าอื่นบ้างปะ Snake Thrust นะครับผมอันนี้คือกระสุนวงจักรนะครับกระสุนวงจักรเอานี่คือปีกนางฟ้านะใช่ปะของโคนันใช่ปะโอ้ยคาถาอ๋อคาถาเพลิงโอ้ยมีอามาเทรัสึด้วยเหรออ๋อ Universal Pull นี่คือท่าแรงโน้มถ่วงป่ะที่ว้าว Almighty Push ก็ก็มีด้วยเอ้ยเอ้ยคาถามันเยอะเนี่ยทุกคนผมก็ซื้อได้เยอะอยู่นะโหยมี ซี ทู Dragon ด้วยเหรอคาถาเดดาราว้าวว้าวว้าวโหมีเนตรสีขาวด้วยเหรอ Come on bro ทำอะไรได้อ๋อเป็นเนตรสีขาวคือสามารถมองทะลุพวกสิ่งกีดขวางได้เหรอโอ้ ใช่ผมอยากได้เนตรสีขาวด้วยแต่ผมมีเงินไม่พอทุกคนแปลว่าอะไรต้องเติมเงินโดยในบัญชีจริงปะนั่นคือหน้าที่ที่ผมต้องทำปะอ๋อนี่มีคือคาถาพวกนี้เป็นแบบที่ล็อกลีใช้ใช่ปะอุ้ยมีเนตรวงแหวนด้วยเหรอ What อ๋อมีตัดสายฟ้าด้วยว้าวคาถาเยอะมากเลยอะมีโอมีพันปักษาอยู่ตรงนี้นะผมจะซื้อเสกงูก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะซื้อก็คือคาถาเพลิงอะ แล้วก็อีกอันนึงก็ผมซื้อเนตรวงแหวนเพราะมันเท่ดีป่ะแต่ผมชอบเนตรสีขาวมากกว่านะส่วนตัวมันจะสามารถผสมกันมั่วแบบที่ผมทำได้ป่ะลองดูไหมลองเนตรสีขาวไหมลองเนตรสีขาวดีกว่าเออเบียร์คุกันอะมาครับผมเหลือเงินอยู่พันเดียวซื้ออะไรได้อีกไหมซื้ออะไรได้อีกไหมซื้อแม่งให้หมดเอ้ยมีอย่างอื่นด้วยนี่หว่าอ้าวมีคาถาที่บอกว่าเป็นคาถาเอาไว้ใช้หนีที่มันเลือกธาตุได้ด้วยนี่อันเนี้ยอ้าวแล้วใช้เงินไปหมดแล้วผมไม่รู้อะอะไรวะงงครับทุกคนงงงงแล้วเราจะไปเปลี่ยนคาถาได้ตรงไหนเนาะต้องไปหาซากุระหรือเปล่าครับใช่ไหมเนี่ยซากุระเราคุยกับซากุระต้อง change battle equipment ใช่ไหมเอ้ยนี่ไงเปลี่ยนนินจสุนะครับเปลี่ยนเป็น fireball ดีไหมอ้าวแล้วทำไมไม่มีเนตรวงแหวนอ่ะอ๋อเพราะเนตรวงแหวนมันอ๋อถ้าเราซื้อคาถาที่เป็นสาย range มันก็จะอยู่แต่ใน range อย่างเดียวเท่านั้นพลาดเลยทุกคนเฮ้ยมีตัวใหม่นี่หว่าตัวนี้เออขอเปลี่ยน drip เป็นตัวนี้ก็แล้วกันครับเฟี้ยวอ่ะอ๋อถ้าเสกงูมันต้องเป็นสาย attack เหรออ้าวแล้วเนตรวงแหวนผมหายไปไหนอ่ะผมซื้อเนตรสีขาวมาเนตรสีขาวผมหายไปไหนอ่ะ อ๋อเนตรสีขาวผมอยู่นี่ทุกคนมันเป็นของสาย heal แล้วผมซื้อมาทำไมอ่ะโอ้วันนี้ผมไปซื้อแบบผมนึกว่ามันจะใส่ผสมกันได้ผมไม่รู้อะผมใช้เงินไปหมดแล้วด้วยโอ้ทำไงดีอันที่ซื้อมาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะเอาจริงๆใช้เงินเป็นน้ำไม่รู้คนผมฉันว่าหลังจากที่โคโน ฮะโคโนฮะมา
I guess it's time for you to try a real battle.
รุสอนพวกนายทุกอย่างหมดแล้วมันฉันว่านั่นมันถึงเวลาที่นายน่าจะ ลองต่อสู้จริงๆสักทีอ๋อมัน
So next,
คือมันให้
in the Ninja World League.
ภารกิจแล้วครับต่อไปคือมันจะให้เราเข้าร่วม
There,
Ninja World League นะครับ ผมซึ่งเป็นการ
battles are carried in groups of four,
ต่อสู้ระหว่างกลุ่มของนินจากลุ่มละ สี่คนว่างั้นเถอะแต่มันไม่รู้ไงว่าผมแอบสู้มาแล้วตอนแรกแล้วผมก็ชนะไม่เคยหยุดด้วยไม่มีตอนไหนที่ไม่แพ้สักตอนมันไม่รู้ซะแล้วว่าตำแหน่งรุ่นที่เจ็ดของมันกำลังตกเป็นตำแหน่งของผม
assembled from ninja
อ่ะมาแล้วครับถึงเวลาต่อสู้ของคนจริงแล้วโอ้โหลดนานมากแล้วเป็นเกมที่แบบว่าโหลดนานมากทุกคนโหลดนานไปไหนอะ โอ้โหลดนานมาก โอ้โห โหลดนานไปไหนวะเนี่ยมีคนหลุดไปเนี่ย เซิร์ฟเวอร์มันห่วยมากเลยทุกคนแบบว่าไม่รู้ว่าจะทำได้กี่ตอนนะเนี่ยครับแบบว่ามันมันลำบากมากนะในการจะทำแต่ละตอนเกมเนี้ย เอ้ยเหมือนซากุระมันมี quest ขึ้นนะครับผม อ้าวเดี๋ยวเรามารับภารกิจกันนะครับผมนั่นคือภารกิจขโมยกระดิ่งว่าที่เป็นภารกิจที่แบบว่าคาคาชิเขาเคยทำกับพวกนารูโตะกับซาสึเกะตอนเด็กๆอ่ะ อ๋ออ๋อมารับผมไม่เห็นมีภารกิจให้ทำเลยครับลูกพี่ไม่เห็นมีภารกิจให้ทำเลยครับลูกพี่ลูกพี่มั่วป่ะครับผมต้องไปไหนต่อผมต้องไปไหนต่อ โอ้ยนี่ไงเปิดแล้วภารกิจมันเปิดแล้วทุกคนวู้มีระดับ rank ภารกิจที่รับได้คือมี D rank แล้วก็มี C rank พวกนี้นะครับก็ได้ยากขึ้นมาหน่อยแต่ C rank ยังไม่เปิดนะเอ้ยเปิดแล้วนี่ว่ะเดี๋ยวเรามาทำภารกิจขโมยกระดิ่งคาคาชิกันดีกว่าครับผมไปวันนี้อาจจะไม่ต้องสู้กับคนก็ได้มั้งเรามาลองดูซิว่าในเกมมันมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับผมให้เราแบบว่าเล่นนอกจากสู้กับคนเนี่ยวันเนี้ยเกมแม่งโหลดโคตรนานเลยทุกคนแบบจะทำอะไรแม่งโหลดนานมากเกมนี้มันโหลดนานมาก
Okay.
มาครับผมเราอยู่ที่ป่าต้องห้ามนะครับผมก็พูดไปงั้นไม่รู้เหมือนกัน อ๋อสี่ลุมหนึ่ง
Wait.
เอ้ยมันไปไหนวะโหเราถือดาบนะครับ อุ้ยแม่แม่แม่ อุ้ยนี่ครับปักปัก ปึ๊กปึ๊กปึ๊กคาถาไฟ คาถาเพลิง let's go let's go อีกลูกไหม let's go โอ้โห
Okay. Time to get a little more serious.
อ่าคาชิบอกว่าเดี๋ยวมันจะเอาจริงขึ้นแล้วนะครับ โอ้ยมันมันใช้คาถาแยกร่างไฟฟ้าปะเนี่ยคาถาเพลิงโอ้โหเรียบร้อยครับผมกินไปอีกตัวหนึ่ง นี่ครับโอ้โหมัน อ๋อไม่อ๋อไม่ใช้ในวงแหวนใช่ปะ โอ้โหเกือบไม่ทันนะทุกคน นี่นี่ นี่นี่นี่ let's go โอ้ตกตกตกน้ำตกน้ำ โอ้ตาย <laughs> ตกเหวตายทุกคนโอ้เขินเลยวะเราทำไง ดีอะ
Good work. But now, it's time to get serious.
ผมตกเหวอีกแล้วอะอ๋อนี่ไงผมลืมไปแล้วมันต้องกดปุ่มนี้นะครับ อ๋อนี่คือมันบอกนี่คือคาคาชิที่เอาจริงนะครับผมเอาไปเลย ไปดิไปดิไปดิคาถาเพลิงอือโอ้โหมันใช้บาเรียจากโอ้มันใช้ในวงแหวนใส่เรานะครับ แต่โอ้โห เอ้ยเอาไปอีกลูกอืมอืมอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับเก็บโอ้โห หมดยางหมดยางคายชิหมดยางโอ้โหนี่ครับกระดิ่งตกแล้วกระดิ่งกระดิ่ง drop แล้วเรียบร้อยครับผมเราขโมยกระดิ่งได้เรียบร้อยแล้วโห มันอยู่เนี่ย
Actually managed to steal the bell.
<laughs> มันอยู่เนี่ยมันอยู่มันอยู่ มันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เสียอย่างเดียวรู้ไหมอ่ะเสียอย่างเดียวจริงๆ คือเสียที่ผมเล่นมั่ว <laughs> เออ mission accomplish ยัง
Anyway, I'll be counting on you from now on.
พูดมาก็เป็นบทสคริปต์พูดนะครับผมไป อ่านี่ครับ mission complete นะครับผมภารกิจภารกิจสำเร็จนะครับผมไป โอ้ได้ระดับ S นะครับผม เวล up ไหมเวล up ไอเวลเจ็ดแล้วครับผมเราก็ได้คัมภีร์พวกนี้ไปแล้วก็เอาคัมภีร์ไปเปิดแลกเป็นของได้ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอะแต่ผมรู้สึกว่าโอโรจิมารุที่ผมเลือกมาไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะ <laughs> เอาจริง อู้ได้รับถ้วยรางวัลทีมเวิร์กเห็นปะทีมเวิร์กเขาบอกผมมีทีมเวิร์กที่ดีทีมเวิร์กที่ดียังไงวะ <laughs> ลงเหวไปสองรอบทุกคนเมื่อกี้มีอะไรให้ทำอีกไหมมีอะไรให้ทำอีกไหมนะเอาหลุดเลยหลุดอีกแล้วหลุดออกมาข้างนอกอีกแล้ว
Hey.
<laughs> โอ้ยเป็นเกมที่แบบว่าหลุดบ่อยมากเลยทุกคนผมอยากจะเล่นให้สนุกนะแต่ว่าถ้ามันหลุดแล้วมันโหลดเยอะขนาดเนี้ยมันก็ยากที่ผมจะเล่นแล้วสนุกนะทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามารับภารกิจสุดท้ายของวันนี้กันดีกว่านะเดี๋ยวเรามารับภารกิจ Samurai Rescue นะครับผมหรือภารกิจช่วยเหลือซามูไรนะครับผมที่ได้รับบาดเจ็บแล้วเราก็จะเข้าไปช่วยนะครับผมเราเคยเล่นอันนี้มารอบนึงแต่รอบที่แล้วมันเป็นรอบฝึกโอเคป่ะแต่รอบนี้คือเป็นภารกิจจริงๆแล้วไม่เสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปลองเลยดีกว่าครับ let's go มาครับผมมาถึงมาละภารกิจนะครับช่วยเหลือซามูไรนะครับผมเรามากับโอโรจิมารุลูกพี่เราคนเดิมนะครับผม โอ้นี่ไงนี่นี่เปิดอู้เปิดตัวด้วยคาถาเพลิงครับหล่อๆเมื่อกี้หล่อๆ อืมปา item อ๋อตายแล้วนะครับ นี่นี่นี่อู้ นี่นี่ เรียบร้อยครับผม wave แรกหมดไปแล้วใช่ไหม ฮะ อ้าวส่งยาให้นินจานะครับฮิวนินจาขึ้นมา อ๋อยังเหลืออีกสามตัวนะครับ อ๋อเราก็ไปเก็บยาอีกกระปุกหนึ่ง อันนี้เป็นยา เป็นยาของเราเองนะ อ๋อคือต้องไปอ่านข้างบนแล้วนะโอ้ผมวิ่งงงผมวิ่งงงมามาจุดที่สองครับผม เฮ้ยนี่พวกโอ้โห เออ อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยโอ้โหล้มไปอีกสองตัว คาถาเพลิงเออ โอ้โหมันเอาผมว่ะมันเอาผมอยู่นะ เรียบร้อยครับยิงคาถาเพลิงไปอีกดอก อืมหมดยังหมดยังหมดยัง เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเหลืออีกตัวหนึ่ง อ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บของที่ drop ก่อน อ่าเราเก็บยาได้แล้วนะครับอ๋อนี่คือเป็นภารกิจยาวกว่าเดิมนะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อ่าเก็บของกันนะครับไอ้ฮิวซามูไรนะครับขึ้นมาช่วยเรา ไปครับไป mark ต่อไปกัน อุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว โอ้โหโหดมากขนาดนี้ คาถาเพลิงอืมโอ้โหผมก็ถูอัดผนังเลยเมื่อกี้ อ่า อ่าโดนแล้วตัวหนึ่งนะครับมันมืดมากครับทุกคนมันมืดมากก็ที อืมเรียบร้อยครับหลับไปอีกหนึ่ง หลับไปอีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งหลับหมดอ่าเคลียร์เคลียร์หมดแล้วนะครับทุกตัวของตรงนี้ อ๋อยาอยู่นู่นนะ ผมต้องข้ามผมต้องข้ามฝั่งไปเอายาก่อน โอ้ยมีอะไรก็ไม่รู้เนี้ย ไปมาครับเรากระโดดมาฮิวนินจาเอ้ยเรามาฮิวเพื่อนได้อีกสองตัวนะครับ เก็บคัมภีร์อีกนะครับผม ไอ้ตรงสุดท้ายอยู่ข้างล่างนะทุกคน ต้องกลับไปตรงนู้นนะ โอ้ยเกือบล้มเกือบล้มโอ้โอ้โหไม่ไม่ไม่ทันได้ดูทุกคนเมื่อกี้ อ่ะพุ่งไปครับผมมา เปิดตัวด้วยคาถาเพลิงก่อนเลย เอาไปอีกนัดครับเอาไปอีกนัด เราอย่ายืนตรงเมื่อกี้นะมันเสียเปรียบทุกคนยืนตรงบันไดไหมเนี่ยมันเสียเปรียบเอาละเอาหน่อยครับหลับไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ โอ้โห โอ้โหมันเอาเรื่องอยู่นะมันไม่ได้เอาเรื่องครับแต่ผมอะเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตกนะครับเกือบตก หมดแล้วไหมหมดแล้วไหม โหคือเราต้องมาช่วยแบบซามูไรเยอะมากเลยนะครับผมตรงนี้ผมก็ไม่คิดว่าแบบจะต้องมานึกว่าแบบจะเป็นภารกิจสั้นๆนะครับอ่าครับเอ้ยเอ้ยยืนตันกัน อ่า เราช่วยเหลือซามูไรครบแล้วนะครับอ่าภารกิจสำเร็จแล้วครับผมวู้เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห โอ้โห เวลอัพนะครับจนได้นะจนได้ อ๋อนี่นะครับพอมันขึ้นแล้วว่าถ้าเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราสามารถไปรับของรางวัลเราได้ที่โรงเตี๊ยมนะครับก็คือที่ที่ซากุระอยู่นี่เอง นี่ไง วี อาร์ Training Complete นะครับผมอ๋อนี่มีการแบบว่ามีภารกิจใหม่ด้วยนะครับให้ภารกิจใหม่คือเราสามารถสู้กับ monster เป็นภารกิจเขาเรียกว่าปกป้องประตูหมู่บ้านนะครับผมเพื่อการไม่ให้ monster บุกเข้ามา โว้ คอนเทนต์แม่งเยอะว่ะเอาจริงๆมาดู gift box กันนะครับโอ้ ไหนไหนขอกลับไปดูหน่อยดิว่ามีแบบภารกิจใหม่จริงหรือเปล่าโอ้นี่ไงนี่ไงมีภารกิจใหม่ให้เข้าจริงด้วยครับ นี่มีภารกิจใหม่นะแบบว่าสู้กับ monster นะครับผมปกป้องหมู่บ้านนะครับผมโอ้โหน่าเล่นมากเลยแต่ว่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะวันนี้ก็ไม่ได้เล่นออนไลน์สู้กับใครนะครับผมก็เป็นการเขาเรียกว่าผมมาขอแบบว่าดื่มด่ำกับคอนเทนต์ในเกมในระดับหนึ่งก่อนว่ามันมีอะไรให้ทำนอกจากแบบว่า พี วี พี สู้กับ player คนอื่นบ้างนะครับผมพอจะรู้แล้วมันมีภารกิจนินจาให้เราไปรับได้นะสามารถทำได้ทั้งคนเดียวโซโล่หรือว่าเราจะทำกับเพื่อนก็ได้แต่ผมไม่มีเพื่อนทำด้วยเลยนะครับใครที่เล่น Play สี่ หรือมีเกม Shinobi Striker ใน Play สี่ ก็ทักมาได้นะครับลองคอมเมนต์มาได้นะครับเผื่อได้มาจอยกันนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ารอบหน้าเรามาลองรับภารกิจเพิ่มดีกว่าผมอยากลองภารกิจที่อันนั้นน่ะภารกิจปกป้องประตูว่าจากปีศาจเมื่อกี้น่าจะสนุกนะจาก monster ที่ที่เขาเรียกว่าเป็นร่างโคลนมาจากสิบหางใช่ปะน่าเล่นมากนะอันนั้นน่ะเอาว่าเก็บไว้รอบต่อไปก็แล้วกันนะครับที่ผมจะได้กลับมาที่หมู่บ้านโคโนฮะที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับผมโอเคครับแม่ต้องขอจบคลิปวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองจากโรคโควิดนี้ดีๆนะครับผม stay safe นะครับผมอยู่บ้านนะครับผม you know you gotta stay safe for yourself your family you feel me นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถ้าชอบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ที่ channel Ben Bizzy ด้วยนะครับผมกดไลค์ที่เพจ Facebook Ben Bizzy เช่นกันนะครับ follow Instagram ที่ แอท เทพเบน นะครับผม แอท แอล เอ็น ดับเบิลยู บี อี เอ็น นะจ๊ะ และสุดท้าย follow channel Twitch ก็ด้วยก็จะดีมากนะครับ twitch dot tv slash เทพเบนซ่านะครับไว้มีโอกาสไว้กลับมาเจอกันอีกนะครับผมนะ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 อย่าลืมนะครับว่าคลิปใหม่มาทุกวันจันทร์วันพฤหัสนะครับผมก่อนจะจากกันทุกคนต้องขอฝากคำคมไว้ก่อนนะครับผมทุกคนรู้ไหมครับว่าสัตว์อะไรกินเยอะที่สุดคำตอบนะครับ สัตว์เอ้ยกูเอง